แอปเปิลต้นนี้จ้ะเพื่อน ปลูกมาพร้อมกับบ้าน บ้านหลังนี้ ปลูกมาตั้งแต่ ค.ศ. คริสตศักราช 1890 จ้ะ ปีนี้คริสตศักราช 2024 สรุปแล้ว แอปเปิลต้นนี้อายุ 134 ปีจ้ะเพื่อน พอซื้อบ้านหลังนี้ ตอน พ.ศ. 2007 ค่ะ พ.ศ. 2007 เกือบ 20 ปีใช่ไหม ใช่ไหม 2007 2007 ก็ 17 ปีผ่านมาจ้ะ พอซื้อบ้านหลังนี้ก็มีความคิดว่า ต้นแอปเปิลนี้ขวางทางแสงเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็ว่าจะตัดออก ทีนี้แฟนห้ามไว้ เขาบอกว่าเขาให้ทั้งดอก ทั้งดอกสวยงาม แล้วก็ผลอร่อย คนเก่าคนแก่เขาปลูกไว้ให้แล้ว ทำไมจะมาโค่นลง นี่คือประวัติของการตั้งอยู่ของต้นไม้ต้นนี้อยู่ ณ ถึงวันนี้นะคะเพื่อน เขาให้ อุ้ย พูดมาแล้วขนหัวลุกเพื่อน ขอบคุณที่ยังอยู่ แล้วก็ให้ผล ให้ผลได้กินแล้วก็แจกเพื่อนบ้านทุกปีนะคะ ขอกุศลผลบุญที่ต้นแอปเปิลต้นนี้ได้ให้อาหารทั้งให้สัตว์ ทั้งนก ทั้งคน ทั้งเพื่อนบ้านได้กินนะคะ ขอให้กุศลผลบุญนี้จงกลับคืนไปสู่ต้นแอปเปิลต้นนี้นะคะ ด้วยความรักและจริงใจ ในคำพูดที่พูดออกมาจ้ะ เพราะว่าได้มีความคิดที่จะตัดทิ้งนะคะ พอดีแฟนห้ามไว้ มีคนห้ามไว้ค่ะ เอาเป็นว่ามีคนห้ามไว้เนาะ มาดูสิคะ มาดูความงามของเขา แล้วก็ปลูกอยู่หน้าบ้านจ้ะเพื่อน อยู่หน้าบ้านจริงๆ นะเนี่ย นี่ค่ะ ทีนี้มีความคิดว่าบ้านอยู่ที่นี่แดดน้อยค่ะ ก็เลยอยากได้แดด และก็ไม่ได้คิดว่าผลที่เราได้เยอะกว่ามากที่เราจะเอาแสงสว่างนะ มันมีมาก ดูสิเพื่อน ดอก แอปเปิลพันธุ์นี้นะ ลูกสวย สีแดงปลั่ง แล้วก็เนื้อแน่น ทำแยมอร่อยค่ะเพื่อน ทีนี้เก็บไปฝากเพื่อนที่ทำงานที่ไม่มีต้นเนาะ แล้วก็ได้ทำแยมเพื่อน ทำแยมแล้วเอาแจกเพื่อนบ้าน เขากินแล้วเขาอร่อย เอาไปฝากเพื่อนบ้านเขาก็ว่าอร่อย ทีนี้เพื่อนคนไทยก็เอามาทำเป็นเหมือนยำมะม่วงนะเพื่อน ด้วยความที่เราแก่ตัวแล้วเราก็ไม่ชอบกินของเปรี้ยวเนาะ ทีนี้เราเอาไปให้เพื่อนคนไทยเขาบอกว่ายำเหมือนมะม่วงนะ ยำอร่อย เขาบอกงี้เพื่อนดูสิ ดูสิดอกเขา มาดูดอกของเขาเพื่อน ดอกจริงๆ ดอกจังๆ ดอกที่สุดกับอายุของเขา 134 ปีจ้าเพื่อน อยู่คู่กับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็ 134 ปีจ้าเพื่อน มาดูบรรยากาศข้างนอก มาดูฟ้าใส อุ้ยเพื่อน ไม่รู้จะคุยยังไง มาดูค่ะ ไม่มีคำพูดที่จะยกจะยอ เขาสวยงามจริงๆ จ้ะ เขาสวยงามมากเลย ดูสิคะเพื่อน อุ้ย ดูแสงแดดเปล่งปลั่งเข้ามา กับดอกสีขาวอันสะอาดละมุนตาเพื่อน มาดูฝั่งนี้จ้ะเพื่อน มาถ่ายรูปย้อนแสงแดดนะคะ ดูสิความงามของเขา งามจริงๆ จ้ะเพื่อน งาม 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 สุดยอดแห่งความงามจ้ะ สุดยอดแห่งความงามจ้ะเพื่อน จ้า เอาความงามความใสบริสุทธิ์มาฝากนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อน ขอบคุณที่ติดตาม